เดี๋ยวคุณครูมีรูปภาพมาให้ดูนะครับ สิ่งต่างๆในห้องนี้นะครับ มีอะไรบ้าง นักเรียนลองมองดูนะครับ ว่าในห้องเรียนมีอะไรบ้าง แน่นอนครับว่าจะต้องมีโต๊ะเก้าอี้ กระดานดำ นาฬิกา ลูกโลก ชั้นวางหนังสือ ตู้ปลา ต้นไม้กระถางต้นไม้ รูปภาพต่างๆ ตามผนัง สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนักเรียนเห็นมีเส้นสีรูปร่างรูปทรง และก็พื้นผิวอย่างไรบ้างครับ ตอบเลยนะครับ อย่างเช่น กระดานดำ เส้น ตรงเป็นส่วนประกอบ เส้นตรงแนวตั้ง แล้วก็เส้นตรงแนวนอน มีรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้า และมีพื้นผิวเรียบด้วยนะครับ และอย่างอื่นๆอีกก็มีครับ มีเส้นสีต่างๆประกอบอยู่ ในโรงเรียนของเรานะครับ หรือว่าในห้องเรียนของเรานะครับ มีสิ่งต่างๆที่ถูกออกแบบมานะครับ ได้อย่างลงตัวอย่างเช่น ในห้องเรียนมีโต๊ะเก้าอี้ กระดานดำ โต๊ะครู ลูกโลก รูปภาพติดฝาผนัง ทุกสิ่งล้วนแล้วแต่ เป็นนะครับ สิ่งที่ผ่านการคิดออกแบบมาแล้วนะครับ มีเส้นสีรูปร่างรูปทรง พื้นผิวที่แตกต่างกันด้วย วันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของ การสร้างสรรค์งานออกแบบ นักเรียนคนไหนเคยออกแบบอะไรมาบ้าง นะครับนักเรียน คนที่เคยสร้างสรรค์งานออกแบบมาแล้วนะครับ ก็ เป็นการใช้ความคิดจินตนาการนะครับ ในการออกแบบสิ่งต่างๆขึ้นมานะครับ หรือว่าสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนั่นเอง เรามาดูนะครับ ความหมายของการออกแบบก่อน การออกแบบคืออะไรนะครับ การออกแบบหมายถึงว่าการสร้างสิ่งใหม่ หรือปรับปรุงดัดแปลงสิ่งที่มีอยู่ให้ดีขึ้น และมีรูปแบบที่เปลี่ยนไปจากเดิม การถ่ายทอดรูปแบบจากความคิดออกมาเป็นผลงาน ที่ผู้อื่นสามารถมองเห็นรับรู้ หรือสัมผัสได้ ซึ่งการออกแบบครอบคลุมไปถึงการออกแบบวัตถุระบบ หรือ ปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ และยังรวมไปถึงการคิดเชิงออกแบบ เช่น รูปภาพนี้นะครับ เป็นการใช้รูปร่างของสัตว์ต่างๆ มาออกแบบเป็นกระเป๋า ลวดลายน่ารักมากเลยครับ ถ้านักเรียนนะครับสังเกตว่าหัดสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว ก็จะเห็นว่ามีเส้นสี รูปร่างรูปทรงตลอดจนถึงพื้นผิวนะครับต่างๆที่ปรากฏอยู่รอบตัวเรานะครับ ถ้านักเรียนสังเกตแล้วก็จำได้จดจำได้นะครับจากนั้นนักเรียนก็นำมาถ่ายทอดเป็นงานศิลปะด้วยลายเส้นและก็ลงสี จะได้รูปภาพที่สวยงาม นอกจากนี้นะครับถ้านักเรียนลองใช้ความคิดสร้างสรรค์มาออกแบบสิ่งต่างๆที่มองเห็นได้นะครับ แล้วก็จะให้ความแปลกใหม่ นะครับเปลี่ยนไปจากความคิดเดิมหรือว่า ความจริงที่มีอยู่ นักเรียนก็จะได้ผลงานที่ ดูน่าสนุก น่าสนใจนะครับทำให้นักเรียนได้ฝึกการใช้จินตนาการซึ่งเป็นพื้นฐานของการออกแบบ ที่ดีต่อไปนั่นเองครับ เรามาดูตัวอย่าง งานออกแบบสร้างสรรค์กันนะครับรูปภาพที่นักเรียนเห็นก็คือ ยางของ รถยนต์นะครับ เขาก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์นำมาทำเป็น อะไรครับกระถางดอกไม้กระถางต้นไม้ สวยงามนะครับเพิ่มมูลค่าให้กับ สิ่งที่มีอยู่แล้วนะครับ กระถางดอกไม้จากยางรถยนต์ ตัวอย่างต่อมางานสร้างสรรค์ ที่ แบบต่อมาก็คือ อันนี้คืออะไรครับ มันคือโต๊ะหินอ่อนนะครับรูปผลไม้ซึ่งเขาได้แรงบันดาลใจมาจาก รูปร่างของ ผลไม้สีสันของผลไม้นะครับ ซึ่งมีรูปแบบนะครับที่แปลกจาก โต๊ะนั่งนะครับ แต่ก่อนนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบ ผลไม้ ดูน่านั่งมากเลยใช่ไหมครับ ก็จะมีหลายรูปแบบ เป็นรูป เห็ดแบบนี้ก็ได้นะครับดูน่าสนใจสวยงามสีสันสดใสด้วยครับ มาดูตัวอย่างการออกแบบสร้างสรรค์ชิ้นต่อไป ภาพนี้คือ อะไรครับ หน้ากากอนามัย ใกล้ตัวเรามากๆเลยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับหน้ากากอนามัยต้องใส่ทุกคนก่อนที่จะออกจากบ้าน นะครับออกไปข้างนอกต้องใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโควิด -19 นั่นเอง นะครับวันนี้คุณครูก็จะให้เรียนออกแบบ นะครับ หน้ากากอนามัยเรามาดูตัวอย่างกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้ากากอนามัยรูปสัตว์ ตรงปากใช่ไหมครับ หน้ากากอนามัยน่ารักน่ารักแบบนี้ ครับ หรือว่าเป็นรูปผีเสื้อแบบนี้ดูแปลกตา นะครับดูน่าสนใจ เหมาะกับ นักเรียน สีสันสดใสแบบนี้เด็กๆก็จะชอบเรามาดูตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นภาพตัวอย่างในการวาดภาพเข้าไปประกวดนะครับ ในโครงการโรงเรียนเข้มแข็งสู้ภัยโควิด -19 ที่ผ่านมาคุณครูนำมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้เป็นไอเดียในการออกแบบนะครับหน้ากากอนามัยของนักเรียนนะครับ ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับ หรือใครจะออกแบบเป็นแบบนี้นะครับสีสันสดใสหวานๆแบบนี้ก็ได้ มีสายคล้องสวยๆด้วยนะครับ ออกไปเลยอันนี้ก็จะเป็น หน้ากากรูปสัตว์ต่างๆนะครับตัวเรามีเพื่อนๆนะครับเราก็จะวาดลงไปได้เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นหน้ากากรูปปลากัดรูปช้างไทยนะครับมีลวดลายสวยงาม อันนี้นะครับก็จะเป็น รูปหลายๆคนเลยที่ออกไปข้างนอกนะครับ ต้องใส่หน้ากากอนามัยขึ้นรถก็ต้องใส่หน้ากากไปจ่ายตลาดก็ต้องใส่หน้ากากมาโรงเรียนก็ใส่หน้ากากเห็นไหมครับว่าทุกคนก็จะใส่หน้ากากที่ตัวเองออกแบบ สวยงามมากเลยครับหรือใครชอบลายไทยแบบนี้นะครับความเป็นไทยแสดงความเป็นไทยเรื่องก็ออกแบบหน้ากากอนามัย แบบนี้นะครับสวยงามมาก อันนี้ก็เช่นกันสวยงามนะครับหน้ากากอนามัย นะครับ น่าจะเป็นหน้ากากอนามัยที่ มีการฟอกอากาศอยู่ในตัวด้วยนะครับ สำหรับ คนที่อยู่ใกล้กับ การทำงานโควิด -19 นะครับจำเป็นมากๆเลย สองตัวอย่างสุดท้ายนะครับ นะใครจะวาดตัวเราลงไปด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ใส่หน้ากากที่เราออกแบบก็ได้นะครับระบาย รูปช้างไทยแบบนี้ก็ได้สวยงามมากๆเลยนะครับ ทีนี้คุณครูก็จะให้เรียนนะครับสร้างสรรค์งานออกแบบนะครับโดยให้เรียนออกแบบหน้ากากอนามัยรูปแบบใหม่ให้สวยงามและปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับ และนักเรียนก็สแกน QR code ส่งมาให้กับคุณครูได้เลยนะครับ นักเรียนจะวาดลวดลายแบบไหนออกแบบเป็นแบบไหนใส่ลงไปได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่าง แบบนี้ วันนี้คุณครูก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ